สวัสดีจ้า มาจ้าทุกคนพับกลีบกระทงอีกหนึ่งแบบค่ะนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีดอกพุดใบตองแล้วก็ใบเตยจ้า เริ่มแรกนะคะ ใบตองก็ตัดที่ความกว้าง ห้า เซนความยาว สิบ เซนจ้านำมากะจุดกึ่งกลางนะคะ ใช้ดอกพุดไว้ตรงกลางแบบนี้แล้วก็ใช้นิ้วมือพันค่ะ พันไปแบบแน่นๆ นิ้วแหลมๆเลยนะคะ ปลายแหลมๆแบบนี้เลยค่ะ เตรียมไว้นะคะทำแบบนี้ไว้ สาม ชิ้นค่ะ ใน หนึ่ง ชิ้นงานนะคะ นี่ค่ะ ก็จะทำเป็นแบบนี้ค่ะ เตรียมไว้ค่ะอีก สอง อันนะคะทำลักษณะเดียวกันเลยนะคะนำดอกพุดมาวางทับไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็พันใบตองเลยค่ะ หมุนไปเลยค่ะ นี่ค่ะ หมุนอย่างนี้นะคะ หมุนติ้วๆจนเวียนหัวไปเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ครบ สาม อันแล้วนะคะ พอได้ครบ สาม อัน เราก็จะมาเรียงลดไล่ลำดับนะคะ นี่ค่ะ ตั้งแต่สูงกลางแล้วก็ต่ำลงมานะคะ เป็นสเต็ปแบบนี้นะคะ เหมือนลักษณะดังในคลิปค่ะ หลังจากที่ได้มุมแล้วเราก็เย็บแม็กลงไปค่ะ แล้วก็นำมานุ่งสบายอีกหนึ่งชั้นนะคะ ก็จะนำใบตองมาประกบอย่างนี้เลย เอาสีเข้มออกด้านนอกนะคะ นี่ค่ะ ประกบเฉียงลงมาแล้วก็พับลงไปแบบนี้นะคะ แบบช้าๆไปกันเรื่อยๆนะคะสำหรับมือใหม่เลยจ้า นี่ค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะ ตัดส่วนเกินออกไปค่ะ สเต็ปสุดท้ายนะคะ เตยด่างเราก็ตัดนะคะ ประมาณ สิบ เซนค่ะ ใช้ด้านสีเข้มออกด้านนอกนะคะ วางทับมาอย่างนี้ค่ะ เฉียงซ้ายลงไปทับลงไป แล้วก็เฉียงขวาทับลงมาอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็เย็บแม็กค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จแล้วค่ะ หนึ่งกลีบกระทงของเรานะคะ เตรียมไว้ประกอบกระทงในขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะทุกคน ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปประมาณนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้นิสาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ